น้องแก้วน้องแก้วน้องพุทธมานี่เลยค่ะ น้องแก้วน้องแก้วมาเลยค่ะน้องพุทธมาเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
ไปก็ได้เพราะข้างในคนเยอะมาก
นักแสดงเชิญเลยนะคะนักแสดงเชิญเลยนะคะ น้องมิวจ๋ามาขอแป๊บขอทางให้น้อง
จ๋ามาครับ
แชมป์อยู่ไหนแชมป์ แชมป์ แชมป์ไปฝั่งโน้น เชิญเลยค่ะ
กล้องไหนต่อไปบอกเลยนะคะจะได้มองตามไปที่เดียวกันนะคะ ค่ะ คนไหนคะ
กล้องนี้นะคะ
โอเคค่ะ
ทีนึงนะคะโอเคค่ะ1 2 3
ขอบคุณค่ะ อย่างเงี้ยสิคะกล้องขา ฉันบอกไม่ถูกค่ะ เอากล้องช่องก่อนค่ะกล้องช่อง3ค่ะเอามองค่ะยิ้มค่ะสื่อสารค่ะสวัสดีค่ะ ต่อไปค่ะกล้องไหนคะ ก็มียักษ์มาค่ะ วิกล้องทะลุนว่ะ เอากล้องนูโวไหนคะ
โอเคไหมคะ
โอเคนะคะ ทุกคนฟินนะคะทุกคนฟินนะคะ โอเคไปข้างหลังก่อนหน้าบ้านเลยนะคะหน้าบ้านอาเชิญเลยค่ะทุกท่านนะด้านหลังเลยค่ะเชิญคณะแสดงท่านเชิญเลยนะคะ
เดี๋ยวเชิญตรงนู้นค่ะบ้านใหญ่นะคะเดี๋ยวเชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ
ไม่อยู่ก่อนนะ ต้องไปถ่ายป้าย ยิ้มหน่อยจ้า ถ้าไม่เห็นแม่ อยู่ข้างหลังอ่ะ ปลาอีกนิดนึงอ่ะ
เสื้อสีเทาเสื้อสีเทา
คนนี้นะผมไม่ถูกคนนี้เท่าไหร่
กล้องนี้กล้องนี้
คุยที่เต่านะ
ครับครับ1 2 3นะครับ1 2 3เพลเลยครับเพลหน่อย
5 4 3 2เย้
ฟ้าค่ะ
เย้นะครับเย้ครับ5 4 3 2เย้
รอบอีกรอบ
5 4 3 2เย้
แป๊บหนึ่งนะคะทุกคนค่ะทุกคนค่ะกล้องบนค่ะ ค่ะกล้องบนค่ะ
กล้องบนค่ะ
หนึ่งสองสาม โอเคค่ะทุกคนก้มหน้าค่ะ
มีเซลฟี่ด้วย
กล้องนี้ค่ะกล้องนี้ค่ะ เอากล้องนี้นะคะกล้องนี้
ครับ เอาเย่ไหม
อืม
เอาเย่เย่เย่
เย่นะ5 4 3 2เย่
ฟินไหมครับฟินไหมครับตากล้อง
เอากล้องนี้ก่อนกล้องนี้กล้องนี้ค่ะ
อ้าว 5 4 3 2เย่
เอากล้องนี้กล้องนี้กล้องนี้ค่ะ
5 4 3 2เย่
เอาขออีกรูปค่ะขออีกรูปนึง
อีกรูปไหมลูก
ขออีกรูปขออีกรูปกล้องนี้ค่ะ ขออีกรูปนึงค่ะ
โอเคครับ
1 2 3
เบียร์เป็นหลุมมากเลยเนี่ย
นักแสดงพักผ่อนค่ะ
เออ ถ้าให้ผู้ชายบังหมดเลย เพราะว่าคนตรงกลางอะ
หาเปายัง
อืม
น้องแชมป์ค่ะ
เนสเนสเนส
อะไรโซเฟอร์ มึงให้กูขับรถให้อ่ะ ถอดแว่นดิ
โอเค เอาละ ไปแล้ว
พี่การครับ
จะให้แล้ว โอเค
เปิดได้ไหมเนี่ยเดี๋ยว แบบส่งให้ป้าด้วย
ซัมซุง
นะคะเรียบร้อยนะคะ
เอ๊ะ มีคนแก่สองคนรอ
หมุนผมเลย
ใครสัมภาษณ์ใครก็แจ้งกันไว้นะคะ
ผมนี่แปลว่าแค่หน้านะมึง
ไม่เอาคนถามแล้วไม่เอา
อะไร
ไนกาล่าเลยน้ำตกไนกาล่าเลย
เอาอะไรบ้าง
ไม่เอาถามแล้ว
ลูกผู้หญิงมีทิชชู่ไหมลูกเอาไหมเอาไหม
น้
เอาไหมเอาไหมลูกทิชชู่ ทีมงานขาขอทิชชู่นักแสดงหน่อยค่ะ
ส่งให้ป้าด้วย
ำขอน้
นี่ค่ะนี่ค่ะเอาลูกๆทิชชู่เลยลูก ตาม character ค่ะ
ตาม character
ครับขอบคุณลูกเอาเลยครับหาทิชชู่ไหมครับพี่โบมครับเชิญเลยครับ
เนทกับเบียร์อยู่ค่ายเดียวกันปะ
โอเค
อยู่ค่ายเดียวกันปะเหรอเออว่าแล้วแต่งตัวแซ่บ
ดูจากชุด
อ่า คุณปราง พี่เต่าด้วยไงแล้วก็พ่อคุณเจซอน
ขอโทษนะครับขอโทษนะครับ
อ่า
พี่เต๋าด้วยทางนี้
<laughs>
พูดน้องเบียร์หน่อยไหม
อ่าโห อง character ค่ะตัวร้าย
คือน้องเบียร์เป็นคนดี
มีพี่เนสนะสิเฮ้ยค่ายเราไม่มีใครเป็นคนดีสักคน
อ๋อโอเค
มีใครเพลงหรือค่ายโจร
โอ้โห
ค่ายอะไรเนี่ย
เนี่ยชื่อที่เขาจะสัมภาษณ์นะ
หญิงแซ่บ